How to ลาออกเหรอ <laughs> โอเค คือการลาออกเนี่ย คือมันจะมีมุม emotion กับมุม professional เนาะ เอางี้ดีกว่า พี่เป็นขอพูดมุม professional ก่อน การลาออกที่ถูกต้องครับ อย่างแรกเนี่ยเราต้องเช็คสัญญาที่เราเซ็นก่อนว่าสัญญาที่เราเซ็นเนี่ยเขาระบุเลยไหมว่าจะต้อง notice period นะครับ แจ้งลาออกบริษัทปัจจุบันกี่วัน น้องต้องกลับไปอ่านนะครับ ดังนั้นมันจึงกลับมาว่าเราควรมีความรู้ในการเซ็นสัญญางาน ลองกลับมาดูคลิปเก่าของพี่เบนนะ เราไปเช็คเลยปุ๊บ หลายๆตำแหน่งไม่เหมือนกันนะ ยิ่งตำแหน่งผู้บริหารเนี่ยอาจจะลาออก 60 วันล่วงหน้า ตำแหน่งผู้จัดการอาจจะ 45 วันล่วงหน้า ตำแหน่งทั่วไปจะ 30 วันนะครับ แจ้งตามนั้นเลย เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเอกสารที่ยึดตามกฎหมายนะครับ ไม่ใช่ส่วนใหญ่คนทั่วไปชอบพูดว่า 30 วัน อันนี้คือค่าเฉลี่ย แต่จริงๆอยู่ที่สัญญาที่เราเซ็น อันนี้ข้อแรก เมื่อเรารู้แล้วครับ เราจะลาออกแล้ว เช็คนิดนึงว่าในระบบของบริษัทเราการลาออกแจ้งยังไง ต้องโหลดเอกสารมาเขียนหรือเปล่า ต้องแจ้ง HR แจ้งหัวหน้างานอย่างไรนะครับ ก็ให้ตามนโยบายบริษัทไปเลย แต่ถ้าเราไม่รู้นะครับ สิ่งง่ายๆที่เราต้องทำนะครับ คือเขียนอีเมลที่เป็น formal นะครับ ปริ้นออกมามีลายเซ็นของเรานะครับ ยื่นใบลาออกให้ชัดเจน อันนี้พี่เบนว่า Google หาได้ปกตินะ แล้วก็ทำเป็น reference ไว้ว่าเฮ้ยเรายื่นลาออกจริงๆนะ เรามีวันที่ลง เราจะได้เป็นหลักฐานแล้วว่าเราแจ้งสมมุติเราแจ้งวันที่1นะ1เดือนนี้ ดังนั้น หมดเดือน 30 วัน 31 วันเดือนหน้าเราจะไปเริ่มงานที่ใหม่ได้นะครับ อันนี้คือการลาออกแบบ professional นะครับ มากไปกว่านั้นเนี่ยมันจะมี exit interview HR เขาจะทำ exit interview ว่าทำไมลาออกในบริษัทที่บริษัทยักษ์ใหญ่หน่อย บริษัท professional นะ จะมี exit interview อันนี้ฝากไว้เลยนะครับ อย่าให้ว่าร้ายต่างๆนะครับกับหัวหน้างานหรือว่าเพื่อนร่วมงาน เพราะว่ามันจะทำให้เราอ่ะมีประวัติที่ไม่ดี เดี๋ยวทำ reference check แย่อีก ถ้าอยากจะ feedback ให้องค์กรเติบโตขึ้นนะครับ feedback เฉพาะเนื้องานเท่านั้น อันนี้ฝากไว้นะครับ ดังนั้นการลาออกเนี่ยคือ professional ในมุม emotion กลับมานะครับสำหรับพี่เบนเนี่ยการลาออกเนี่ยอย่าเอาความสะใจอ่ะอย่าเอาความสนุกว่าแบบแหมลาออกละแบบโอเค ฉันจะไม่ทำงานละ ฉันจะทำไปเรื่อยๆ ฉันจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้น อันนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ดังนั้นในมุม emotion สำหรับพี่เบนนะ ทำใจแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมในการโอนงานนะครับ โอนงาน โอนทุกอย่างให้หัวหน้างานแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่าคนที่มาแทนเรา แล้วก็อย่าทำอะไรที่ ค่อนข้างจะใช้คำว่าดราม่าแล้วกัน ค่อนข้างจะดราม่านะครับที่ทำให้โปรไฟล์เราเสียนะครับ อันนี้ไม่คุ้มนะ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมว่าเฮ้ยที่ทำงานที่เราลาออกเนี่ยเขาก็มีผลตอบแทนอะไรให้เราเยอะนะ เราถึงได้งานที่ใหม่ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีประสบการณ์งานนะครับในการเรียนรู้ขึ้นนะครับ ไม่ว่ามันจะดีหรือมันจะแย่นะ แต่ทุกคนเติบโตขึ้นเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าอย่าลืมลาออกให้ professional กันครับ